เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรนะครับผม ครับสำหรับโซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกเครื่องมือเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ต่างๆนะครับผมหรือเทปพันสายไฟนะครับเทปผ้าเทปต่างๆนะครับผมหรือเครื่องใช้ในบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนโซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกแปรงพวกลูกกลิ้งนะครับผม เป็น safety ต่างๆสายลม และอีกอย่างคือเรามีถ่านสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นสว่านหรืออะไรก็ตามนะที่ถ่านหมดสามารถมาเทียบได้ที่เรานะครับผม อีกโซนก็จะเป็นโซนเครื่องเขียนนะครับ โซนเครื่องเขียนเราก็จะมีสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่ยังเรียนอยู่นะครับแวะมาซื้อเลือกชมได้นะครับที่ร้านเราก็มีนะครับผม แล้วก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับผมในแบรนด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Ingco นะครับ Makita Bosch DeWalt นะครับผม คัมคินเราก็มีนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกสีสเปรย์ต่างๆนะครับมีหลายแบบนะครับเป็นทั้งสเปรย์ธรรมดาสเปรย์ 2 in 1 นะครับผมเคลือบเงารถอะไรพวกนี้เราก็มีนะครับสเปรย์กันซึมสเปรย์โฟมต่างๆเราก็มีครับผมสเปรย์กันความร้อนเราก็มี ร้านมารวยมีสินค้ากว่าหมื่นรายการ มาที่เดียวครบจบทุกงานช่างครับผม